พี่ชื่อ ธัญชนกทวีศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่ออยค่ะ เป็นเจ้าของร้านกาแฟ The Little Cup ค่ะ พี่เปิดเป็นร้านกาแฟนะคะ ขายเฉพาะเครื่องดื่มอะค่ะ ก็เปิดได้2 ปีแล้วค่ะ ถามว่ากำไรดีไหมก่อนหน้านี้ค่ะ ช่วงปีแรกๆกำไรดีเลยค่ะ แต่พอเหมือนกลางปีที่แล้ว แต่ตั้งแต่เกิดโควิดมารอบที่แล้วก็ ถือว่าพออยู่ได้ดีกว่าค่ะ ไม่ถามอย่าเรียกหากำไรดีกว่า ช่วงนี้หากำไรไม่ได้เลย แต่คือเราก็ยังถือว่าเรายังอยู่ได้อะไรเงี้ย ก็ยังมีลูกค้ามาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ลงทุนเท่าเดิมอะค่ะ แต่เพียงแต่ระยะเวลาในการไปซื้ออะ ก็จะช้าลงกว่าเดิม เพราะว่า มันขายออกไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ เพราะปกติซึ่งแบบต้องแบบไปซื้อทุกวันเลยของ เพราะว่าของเรามันก็เก็บไว้ไม่ได้นานเราก็ต้องไปซื้อมาเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็พอขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เอา2 วัน 3 วันก็ค่อยไปซื้อทีอะไรเงี้ย มันก็ถามว่ามันก็ balance กันกับยอดขายกับการลงทุนอะไรเงี้ยค่ะ กลัวไหมจะบอกว่าตอนแรกนี่กลัวค่ะ ที่บ้านแบบว่า โทรมาแบบว่า ปิดร้านนะไม่ต้องมาขายเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงด้วยการที่เราอยู่พื้นที่สีแดงเนาะเขตบางขุนเทียนอะไรเงี้ยเราไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงแต่เราอยู่เขตพื้นที่เสี่ยงอะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงแฟนพี่นี่ก็แบบจิตตกแบบว่าไม่ต้องมาปิดร้านแต่ด้วย คนเรามันก็ต้องเดินหน้าต่อไปเนาะคะรอให้คนอื่นมาช่วยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้กลัวก็กลัวค่ะเงินก็อยากได้สุดท้ายเราก็ต้องมาส่วนวิธีป้องกันนะคะพี่ว่าคนเราป้องกันตัวเองอะค่ะดีที่สุดดีกว่าให้คนอื่นมาป้องกันเพราะว่าเราบังคับคนอื่นเขาไม่ได้เราก็บังคับตัวเราเองได้โดยการที่แบบว่าเราก็ต้องใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทำความสะอาดร้านเช็ดบ่อยๆใช้แอลกอฮอล์เช็ดโต๊ะเช็ดประตูที่จับประตูอะไรเงี้ยบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ สร้างความมั่นใจให้ตัวเราเอง ดีที่สุดแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าพอตอนเช้ามาร้านตอนเย็นเราก็ซื้อของแล้วกลับบ้านซื้อของเข้าร้านนะแล้วกลับบ้านก็คือไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรือว่าใช้ชีวิตเหมือนปกติทั่วไป เพราะกับข้าวอีกก็ซื้อกลับไปกินที่บ้านค่ะคือเหมือนพยายามเป็น new normal ที่เขาพูดถึงจริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเผื่อทุกคนยังใช้ชีวิตปกติโลกนี้มันก็จะไม่หายไปพี่ว่านะคะเพราะว่า อย่าแบบเอ้ยทำไมคนอื่นแบบทำไมชิลจังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปว่าเขาแต่พี่ก็คิดว่าถ้าทุกคนทำตัวเองให้ได้อะมันก็จะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ อยากให้แก้ไขอะไรเกี่ยวกับมาตรการป้องกัน Covid-19 ใช่ไหมคะ มาตรการ ถ้าอยากให้แก้ไขอะคะ ที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าการช่วยเหลือเยียวยาหรืออะไรที่บังคับบอกให้คนปิดร้านเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยรอบแรกอย่างเงี้ยโดนบอกให้ปิดร้านห้ามนั่งทานในร้านนี่คือเนี่ยกระทบหนักเลยแต่ถามว่ารัฐบาลมาช่วยอะไรเราเยอะไหมหรือเจ้าของ ร้านเช่ามาช่วยก็ไม่มีใครได้ช่วยอะไรเราเยอะถือว่าก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรที่ช่วยเหลือได้เยอะอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็แค่คิดว่าแบบ แต่ตอนนี้กำลังมาถูกทางแล้วค่ะที่ว่าอย่างน้อยมีโครงการคนละครึ่งหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ประชาชนมีตังในการใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมาถูกทางให้ประชาชนรู้สึกว่าเงินคล่องมือขึ้นในการใช้จ่ายซื้อของไม่ต้องคิดเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็หวังว่าโครงการนี้ก็จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่า เป็นผลตอบรับที่ดีดีกว่าเอามาแจกเงินแล้วเขาก็ตังก็หมดไปอะไรเงี้ยค่ะช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจขอเน้นเรื่องเศรษฐกิจดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเผื่อถ้าใครเป็น โรคอะไรเงี้ยค่ะเป็นติดเชื้อเนาะก็ไม่อยากจะให้ต้องแบบไปกลัวเขาหรือคิดว่าเขาเป็นตัวแพร่เชื้ออะไรเงี้ยเพราะทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะเป็นโรคนี้แต่อยากให้รู้แค่ว่ามันรักษาหายอะไรเงี้ยคิดแค่ว่ายังไงมันก็รักษาหายนะอะไรเงี้ย เพราะทุกคนก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปอะค่ะถ้ามากลัวก็ น่าสงสารพ่อค้าแม่ค้าด้วยค่ะ <laughs> พ่อค้าแม่ค้าจะอดตายกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ขอแค่นี้ขอบคุณนะคะ